มันมีบางร้านนะทุกคนที่ตั้งว่าแซลมอน แต่จริงๆน้องคนนี้ไม่ใช่แซลมอนค่ะเหมือนกินขิงหยกมากกว่าแซลมอนทุกคน
ไม่กินข้าว
อันนี้แพงที่สุดอะ
การเงาะ
อาจุมาสวัสดีค่ะน้ำหนึ่งเองค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมา ลองกินซูชิถูกสุดไปแพงสุดมันเหมือนหรือต่างกันเราได้รวบรวมมานะคะทุกคนทั้งหมดสิบห้าล้าน
และแน่นอนนะครับทุกคนวันนี้ผมจะรับบทเป็นคนที่ชิมซูชิที่แพงที่สุดเอง
ค่ะต้องกินทุกอัน
ไม่
แล้ววันนี้แต่งตัวอะไรเยอะแยะอย่างเงี้ย
อยากเป็นเศรษฐีอ่ะอื้ออื้ออื้อแต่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 
ไปลองกินกัน
แต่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 
และนี่ก็คือ ซูชิแซลมอนทั้งหมดสิบห้าร้านค่ะ มาดูกันนะคะทุกคนว่าเรากินไปจะรู้สึกต่างปะหรือว่ามันก็เหมือนเหมือนกันหมดแค่ราคามันต่างกัน
ฉันเอาอันแพงสุดอันไหน
ฉันไม่บอกหรอกเพราะเราจะจัดใส่จานสีขาวทั้งหมดนะคะทุกคนแล้วมาลองชิมแบบไม่มีไบแอส ปะเอาถาดไปเก็บ ตอนนี้นะคะทุกคนเราได้เรียงจากถูกสุด ไปแพงสุด
อันนี้ให้แกกินคนแรกเลย ดูก็รู้ว่าถูกมาก
ทุกคนดูนะแซลมอนไม่มีลายไขมันเลยชิ้นนี้ได้มากี่บาท
หนึ่งบาท ศูนย์หนึ่ง
สิบบาททุกคนรู้ไหมคะว่าตลาด
วิญญาณแซลมอน
ตลาดเราอะ
เขาปั้นเบลเลอร์เลย
เขาไม่ได้ขาย
ให้กูกินปลากินข้าว
เมื่อไหร่จะให้พี่น้ำหนึ่งพูด
พี่น้ำหนึ่งได้พูดวันไหนอ่ะ
เขาไม่ได้ขายแซลมอนนะทุกคน
ฮะ
มันมีบางร้านนะทุกคนที่ตั้งว่าแซลมอนแต่จริงๆน้องคนนี้สีส้มเหมือนกันแต่ไม่ใช่แซลมอนค่ะ
คือปลากระพงย้อมสีส้มมาแหละ
มีเหรอ
มัวซั่วอันเนี้ยเชื่อถือไม่ได้
เอามาจากไหนปลากระพงน้ำสีส้ม มันคือปลาที่ชื่อว่า เท้า
อืมก็ว่ากิน มันตีนเลย
นั่นมันเท้า ปลาเท้าทุกคนเท้ากับแซลมอนไม่เหมือนกัน
โอ้โห ขอ accent อีกรอบดิ
เท้า
มันสะกดไงนะ
T R O U T นะถ้าจะไม่ผิด
T R เหรอ
เท้า เท้าเรนโบว์
Trout
น่าจะน่าจะประมาณนั้นแหละเคยเล่นโบเขา
Trout
มันคือ rainbow trout
อ่ามันเป็นสีส้มอ่ะ
มันแค่ชื่อมันไม่ใช่สีรุ้งมันคือปลานะคะที่ราคาถูกกว่าแซลมอนแล้วก็มาขายในตลาดทำให้ราคาถูกลงชิ้นนี้เลยได้มาสิบบาทแต่เราจะไม่บอกทุกคนว่าร้านไหน
เอาเป็นว่าร้านส่วนใหญ่ขายถูกคือเอาปลาเท้ามาใช้เหรอ
กลัวกระทบ ใช่
ส่วนใหญ่เป็นงั้นใช่ไหม
ส่วนใหญ่นะแต่ก็ไม่รู้ว่าบางร้านแบบถูกแล้วเอาแซลมอนมาจริงๆหรือเปล่าแต่มันทำราคายาก
แล้วดูไงว่ามันเป็นเท้าอ่ะ อะอย่างเงี้ย
ต่างปะ
ต่างนี่อันนี้มันมีเนี่ยว่ามันมีเส้นไขมันแต่เนี้ยไม่มีเลยเลย
อันนั้นกี่บาท
อันนี้ราคายี่สิบเอ็ดบาท
ต่างกันสิบเอ็ดบาทแต่หน้าตาเปลี่ยนมากเลยเนาะทุกคนอาจจะไม่เชื่อจริงๆว่าอันนี้คือเท้าเรามาหลอกหรือเปล่านะคือเรามีภาพด้วย
ปลาแซลมอน
อืม
ไหน
ปลาเท้าอ่ะทุกคนต้องไปดูที่ร้านก่อนจะซื้อเว้ยขอดูหัวปลาหน่อยแล้วถ้าสมมติเขาให้หัวปลามาดูใช่ปะเราจะรู้เลยว่าว่านั่นคือเท้าหรือแซลมอนเท้านะคะจะมีความน้ำตาลกว่าแซลมอนแซลมอนจะมีความดำกว่าและลายน้อยกว่าเกล็ดอะเกล็ดน้อยกว่าส่วนเท้าจะมีเกล็ดที่มากกว่าแล้วหัวกลมแต่ว่าแซลมอนจะแหลมอะหัวแหลม
เอาละตอนนี้คนดูคลิปนะไปซื้อแซลมอนปุ๊บพี่ขอดูหัวปลาก่อน โอเคแกกินอันนั้นนะฉันกินนี้
ไม่ได้เราต้องชิมคนละครึ่ง
ไม่
ก็ซื้อมาอันเดียวอ่ะ
พี่ทัศน์จะไม่แฟร์ งั้นเอางี้พี่ทัศน์กินข้าวพวกหนูกินปลา
เออ เริ่ม
เลิกเพี้ยอะไรไม่เอา บ้าปะเนี่ย
ทำไมไม่ถึงแซลมอนเลยวะ
ไม่รู้สึกถึงปลาเลยรู้สึกถึงถึงแต่ข้าวปลากูหายไปไหน
มันหายไปด้วยอ่ะ ไม่ปลามันไม่หวานมันไม่คาวแบบแซลมอนอ่ะ
รู้สึกปลามันเละๆนิ่มๆ
อืมตอนกินเข้าไปทุกคนปลาเทราอ่ะสิ่งแรกนะนะที่จะลำสัมผัสได้มันจะไม่มันจะไม่ไม่คาวทะเลเหมือนแซลมอนเว้ยเราเลยกินไปรู้สึกเหมือนเป็นปลาปกติ texture ข้าวเมื่อกี้เหมือนข้าว
ข้าวหุง
ข้าวหุงสุกแล้วมาปั้นเอาแต่ว่าเขาจะทำราคาสิบบาทได้ก็ต้องไม่น่าใช่แซลมอนอยู่แล้วอะทุกคนเขาคิดว่านะ
หุงธรรมดาเลย อืม ใช่
อันนี้ยี่สิบเอ็ดบาทแต่อันเนี้ยมีลายไขมันแต่เส้นบางมากแล้วก็ส้มมากๆนะคะ
มันมีไขมันปลอมไหมครับบอกก่อน
เฮ้ย
อันนี้แซลมอน
อร่อยอ่ะอันนี้มีความแบบ
เอาข้าวนะ
คาว
อืมความกลิ่นแซลมอน
ๆยี่สิบเอ็ดบาทเป็นแซลมอนแล้วเหรอแต่เส้นไขมันน้อยมากเลยนะ
อืม อันนี้แซลมอนใช่ไหม
แซลมอนเพราะว่ามันอาจจะเป็นแบบว่าส่วนอื่นที่แบบมีลายไขมันที่ไม่ชัดมันอย่างน้อยก็มีลาย
ไม่เห็นหัวมาแล้วเหรอ
ยังไม่เห็นหัวแต่ว่าดูจากลาย
อื
เห็นไหมบอกแล้วดูที่ลาย
ม อันเนี้ยทุกคนมันจะเป็นคาวๆแบบเบาๆ
อะไรกินอ่ะแทบไม่รู้สึกถึงความเป็นปลา
จริง
เหมือนเราเคี้ยวอะไรสักอย่างที่แบบว่าเป็นแผ่นๆเรื่องกูไม่ได้ปลาน้อยไปไม่รู้
อันนี้สีสวยมากทุกคน
อันนี้ยี่สิบเจ็ดบาท
ยี่สิบเจ็ดบาทเพิ่มขึ้นมาหกบาท ทำไมเมื่อกี้อร่อยกว่า
อันนี้ปลาเท้า
เพราะว่าปลาเท้ามันไม่เป็นข้าวของแซลมอนเลยอะ
อืม
แต่มันมีไขมันนะ
เรื่องการชิมอาหารผมอะที่หนึ่ง
ปลาเทาก็มีไขมันพี่แต่จะน้อยกว่าแซลมอน
เรื่องการชิมอาหารผมอะที่หนึ่ง
ปลาเทา
ที่สีมันจะออกแบบว่าส้มไปทางแดงอะไรเงี้ยอาจจะมีสีเป็นปลาเทา
อ้าวมันสามอันแรกเมื่อกี้ส้มไปทางแดงหมดเลยนะ
แต่ว่ามันก็จะมีแบบกลิ่นเฉพาะของแซลมอนอยู่ที่พี่ได้กลิ่น
อืม
อืมก็คือปลาเทานะทุกคนมันจะมีลายแต่บางกว่าแซลมอนอะถ้าทุกคนดูอันที่แบบแพงๆอะลายจะชัดมากเห็นปะลายไขมันอะเนาะชัดมากแล้วก็สีไม่ได้ส้มมากแต่พอมาดูอันเมื่อกี้เปรียบเทียบกับรูปเมื่อกี้ก็คือเส้นไขมันบางมากแล้วก็สีชัดมากสีส้มเลยอะ โอป้าแอนอาจุมามี
เยลลี่จุ่มไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
อันนี้มีสิทธิ์เป็นแซลมอนจริงอยู่นะ แต่ว่าลายน้อยแต่สีแบบสีไม่ส้ม
เนี่ย สามสิบห้าบาท
ลายน้อยนี่ถือว่ามันมาเทาปะ
จริงๆก็แล้วแต่ส่วนของแซลมอนว่าเขาอะเอาส่วนที่มีลายเยอะมาไหม
ถ้าเกิดเช็คให้ง่ายสุดอ่ะคือกินแล้วรับรู้กลิ่นรสชาติด้วย
จริง
เพราะมันต่างกันแบบคนละขั้วเลยอ่ะ
ต่างเลยทุกคน อันนี้ได้ความแซลมอนอะ แต่บางๆได้ความคาวๆอะ
เออนิดหนึ่ง
อืม
มีมาปลายๆแต่มันมีเออมันมีกลิ่นแบบพิเศษที่แบบไม่เหมือนปลาเท้าจริง
จริง ใช่มันต่างกันเลยทุกคนตอนแรกที่มันคล้ายๆกันแต่พอกินเข้าไปแล้ว
ๆมันกลิ่นแบบปลาปลานิดนึงแต่ไม่ใช่ปลาแบบคาวทะเลในตลาดนะมันเป็นปลาแบบแซลมอนอ่ะเออบอกไม่ถูกมันเป็นกลิ่นมันความคาวของแซลมอนเลย
อืม
ไม่เหมือนปลาปกติ
สี่สิบบาทต่างกันมาห้าบาทจะเป็นยังไงนะวิอันนี้ลายดีเนาะดูดี
อืม แล้วพอเราทำคลิปนี้ออกไปแต่พวกคนที่แบบว่าทำปลาเท้าขายเขาจะแอบไปเติมแต่งกลิ่นแซลมอนไว้
ทำได้เหรอ
ได้หมดอะสมัยนี้
อือหือ
อืม
อืม
แซลมอนมันมีกลิ่นเหมือนกันทุกอันเลยอะที่เป็นกลิ่นเฉพาะของแซลมอนถ้าเกิดเราไม่กินปลาเท้าก่อนผมไม่รู้นะว่ามันต่างกันยังไง แต่ว่าคุณภาพต่างๆผมรู้สึกว่าใกล้เคียงกันหมดเลย
สิบบาทไม่เหมือนนะยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบอะคล้ายกันหมดเลยเนาะ
อืมใช่ ผมรู้สึกว่ามันเหมือนเกรดเดียวกันเลยทุกคน
อืมสี่สิบห้าอันนี้ต่างขึ้นมาอีกห้าบาท
สี่สิบห้า โอ้อันนี้ลายสวยนะมีการหั่นเล่นลายแซลมอนต่างๆด้วยนะ อืม
อร่อยอ่ะ อันนี้ถูกและดี
น่าจะแบบ น่าจะมีผลยูสึใส่ อันนี้อร่อย
อันนี้ที่ร้านอะไรอ่ะ
อันนี้คือร้านเซนจู
แล้วราคาดีมากเลยสี่สิบห้าบาทอันนี้คือแบบต่างจากอันก่อนหน้าทั้งหมดเลยนะ
ต่างอะ รู้สึกคุณภาพเลย
อืมสี่สิบห้าบาทอร่อย
ได้กินเนื้อปลาจริงๆอันนี้สี่สิบเก้าบาท
มีลายครึ่งหนึ่ง
เพิ่มมาสี่บาท อ่ะเมื่อกี้อร่อยกว่า
เออ
อืมอ่ะเมื่อกี้รู้สึกคุณภาพดีกว่า
ใช่เมื่อกี้อร่อยมากแต่อันนี้ไม่แย่นะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาสัมผัสได้ว่ะทุกคนไม่รู้คิดเองหรือเปล่านะไม่รู้ตรงกับทันไหมคือยิ่งแพงขึ้นเนื้อปลามันแน่นอ่ะมันไม่บางเบามันไม่เละอ่ะเนื้อปลามันจะหนึบอ่ะเออสิ่งหนึ่งที่มันต่างกัน
อืม อืม เคี้ยวได้อะมันเคี้ยวได้
อืม อันต่อมา
ห้าสิบห้าบาท
อันนี้ดูดีเหมือนตามที่แบบภัตตาคารที่ไปกินอ่ะ
เออ
น่าเกลียด โอ้โห
ดูมันรอจังหวะนี้กูมานานมากแล้วเห็นไหมแบบ
เงียบมาทั้งทาง
อย่าพลาด
อย่าพลาดนะคะโดน
จริง
อืม
ปลาอร่อยแต่ข้าว
ข้าวแอบอืดไปหน่อย
เออข้าวอืดตอนแรกปลามันฟินมากแต่ข้าวมันอืดอ่ะ
แต่ปลาแอบมี feel แบบเหมือนกัดเอ็นอยู่นะ
เอาไปได้ตรงเอ็นไหมหรอ
มันเหนียวเหนียวกรึบ
ต่างจากอันตรงข้างหน้าบ้างไหม
ไม่ค่อย แต่รู้สึกว่าไอ้สี่สิบห้าบาทอร่อยสุดตอนนี้
จริง อร่อยเกินอ่ะทุกคนร้านยิ้มแล้วตอนนี้ อร่อยจริง
ก็ร้านสามารถเรียกว่าเราไปกินได้นะครับ
อุ๊ยพอมาหกสิบบาทสวยมากอันนี้เริ่มเปลี่ยนแล้ว
มันเริ่มให้ยาวขึ้น
สีน้องดูไม่ส้มอ่ะดูชมพูชมพู
หรือไม่ได้ใส่สีมา
ดูพีชอ่ะ
อืมดูสีแซลมอนปกติ เฉียงสัก
โหนี่มันตรงกลางเป๊ะๆ
ใช่
สุดยอด
ไม่มีอะไรกลางกว่านี้แล้วทัศ
ไม่มีอะไรกลางเลยบริษัทกูเขาบอกเลย
นี่
อืม
อร่อยมาก
นี่แหละนี่แหละอันนี้มันยืนหนึ่งแทน
หกสิบบาทนุ่มมากเนื้อปลาคือไม่ได้หนึบอ่ะ
หนา
ใช่หอมแบบอบอวนความแบบแซลมอนในปากมากเลยเนาะ
กลิ่นแซลมอนมาแบบเต็มเลย เออไม่แต่ข้าวยังหอม
ข้าวก็ดูร่วนๆนะคะไม่แน่นเลยอันเนี้ยเราต้องจัดและสี่สิบห้าหกสิบบาทวันไหนมีงบน้อยและอยากกินอร่อยก็สี่สิบห้าวันไหนมีงบขึ้นมาหน่อยก็หกสิบบาท
อืม แต่ถ้าเกิดเขาอยากให้เรากินทุกวันเร็วๆก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ชื่อแบรนด์อะไรนะ
ชิบูย่า ชาบู
อ๋อ
เฮ้ยเราไปกินบ่อยมาก
ใช่ก่อนบ่อยมาก
ตอนสมัยเรียน
ใช่เป็นร้านที่แบบว่าเป็นบุฟเฟ่ต์มั้งตอนนั้นอ่ะแล้วก็ทุกครั้งที่มีใครไปเข้าห้องน้ำอ่ะเขาจะเดินตามอยู่ในห้องน้ำ
มหาลัย อันนี้เป็นเรื่องเล่าเฉยๆอาจจะไม่จริงก็ได้ทุกคน
ไม่จริงบ้าอะไรให้มาแค่ไปฉี่พนักงานเดินเข้ามาดู
ไม่ด้วยความที่แบบเขามีเรื่องราวนะร้านเนี้ยคือแบบว่า
มันเคยมีประเด็นรอบหนึ่ง
มันเคยมีประเด็นเกิดขึ้นคือมันเป็นบุฟเฟ่ซูชิใช่ป่ะแล้วคนก็ชอบกินแซลมอนแต่ไม่ชอบกินข้าวเหมือนมันมีประเด็นอะไรไม่รู้ไม่รู้จริงมานะเขาเอาข้าวอะเอาไปทิ้งในห้องน้ำเหมือนรวมๆข้าวอะ
อืม เออ ห่อทิชชู่แล้วก็แบบเข้าห้องน้ำไปทิ้ง
เพราะว่า ใช่เพราะว่าถ้าเหลือข้าวไว้ตรงเนี้ยมันจะไม่ได้
ใช่
ไม่มันไม่ถูกต้องในการกินบุฟเฟ่ต์กินแต่ปลา
อืมไอ้ตอนนั้นเอามันออกข่าวพอดีเขาเลยระแวงแบบใครเดินเข้าห้องน้ำปุ๊บเขาเดินเข้าไปเช็คถังขยะเลย
อืม
ผมโดนเต็มๆนั่งยืนฉี่เลยแล้วเขามาเปิดถังขยะ
จริงเหรอแค่เห็นก็เปิดถังขยะใช่ไหมสมัยนั้นนะทุกคนอันต่อมาหกสิบห้าบาท
ใช่แล้วเขาก็ตกใจ
หน้าตาดีมากลายสวยมาก อะไรอ่ะ
แค่หนูแค่รู้สึกว่าแบบ สภาพอันนี้ก่อนแล้วมันดู
อันนี้อันนี้เท่าไหร่นะอันนี้แพงกว่าใช่ไหม เจ็ดสิบห้าบาท
ไม่ได้วางผิดใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้วางผิดใช่เปล่า
ไม่ผิด
แซลมอนจากโนแวร์หรือเปล่า
ไม่ ไม่รู้เหมือนกันว่าจากไหน
ปกติเป็นนอร์เวย์ เฮ้ยทุกคนรู้ป่าวว่าแซลมอนที่เรากินกันอ่ะไม่ใช่ของญี่ปุ่นนะเป็นของนอร์เวย์
ที่นอร์เวย์อ่ะเป็นน้ำทะเลที่สะอาดแล้วอุดมไปด้วยแร่ธาตุเลยเหมาะสมกับการเลี้ยงแซลมอนทำให้แบบเติบโตได้ดีแล้วมีรสชาติที่อร่อย
อ่าเขาก็เลยเอาแซลมอนมาจากนอร์เวย์เพราะว่าแซลมอนซาซิมิแบบนี้ทุกคนหรือว่าแซลมอนกินดิบอ่ะจะต้องเลี้ยงในแหล่งน้ำสะอาดเท่านั้น จะต้องเลี้ยงในแหล่งน้ำสะอาดเท่านั้นเว้ยไม่งั้นไม่สามารถกินดิบได้เขาจะต้องมีการตรวจสอบวัดค่าน้ำต่างๆนะคะทุกคนแล้วก็กว่าจะมากินดิบได้เนี่ยต้องฆ่าเชื้อโดยการเข้าไปในอุณหภูมิที่ลบยี่สิบองศาเป็นเวลาเจ็ดวันด้วยนะเพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียแล้วก็ปรสิตต่างๆทุกคน
ทำไมอ่ะน้องเจ็ดวัน
แสดงว่านอร์เวย์น้ำสะอาดมากเลยเนาะ
พยาธิมันมีเวลาดูด้วยเหรอ
ใช่
แบบเจ็ดวันแล้วมันจะเดินออกไป
ไม่ใช่พี่มันจะตาย
อ๋อ อืมมีกลิ่นแบบเลมอนเลมอน
กลิ่นอะไรไม่รู้อ่ะ
เหมือนเลมอนอันนี้ดูแบบ กึ๊บกึ๊บนะแบบว่ายังไงวะเหมือนมัน
ข้าวเขาแข็งนิดนึง
ใช่แต่แซลมอนเหมือนมีมันแทรกเยอะอยู่
ใช่
เคี้ยวแล้วมันแบบว่าลื่นๆแล้วก็กัดได้อืม
แต่ว่าไม่หวานเนาะ
ไม่ไม่
อันนี้ยังไม่อันนี้ยังรู้สึกไม่โดดนะ
จืดๆใช่อันเมื่อกี้โหดกว่า
เจ็ดสิบห้า
อันนี้เจ็ดสิบห้า
ลายไปไหนหมดไม่รู้
ออแอ
นี่อันนี้เดี๋ยว
มันเฮามันนี่
ทำไมเจ็ดสิบห้ามันไม่มีรสแซลมอนนะ
บางแล้วเป็นเอ็นด้วยประเด็น
ไม่มีสัมผัสถึงแซลมอนไม่มีความคาวไม่มีความ feel ความหนึบความนุ่มมันไม่มีอะไรเลยบางมากเลยอะ
ถ้าเกิดไม่เรียงราคามาบอก ผมจะคิดว่าเนี้ยราคาต่ำกว่าสี่สิบห้า
จริงแพงไม่ได้การันตีว่าแซลมอนจะ
อืม
อร่อยอะ วันนี้เพิ่งรู้เนี่ยตอนแรกคิดว่าแบบยิ่งแพงยิ่งอร่อย
อืมโอ้
อุ้ย อันนี้ลายแบบเบลอเบลอแปดสิบห้าบาทอันนี้หันมา อยากรู้ความเท่าเทียมของร้านเหมือนกันนะ ข้างนู้นมันบางนะพี่
ไออันนี้มันมันลงมาทางนี้เยอะกว่าต้องหั่นอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม อืม
เฮ้ยให้แฟนเยอะ ถ้าไม่มีกล้องนะ เขาน่าจะได้ฟังนู้น
นะ
อาจจะไม่ได้ปลาเลย
เผลอๆไม่ใช่อ่ะถ้าไม่มีกล้อง
อาจจะเหลือแต่ข้าว
กูไม่ได้กิน กูคงได้กินอันแรกๆ
อันนี้อร่อยมาก
อืม โอ้ข้าว
อร่อยมาก
ข้าวอร่อยมาก
ข้าวมีความเค็มๆ
เค็มๆเปรี้ยวๆน่าจะหมักไอ้ซอสนั้นมาเยอะ
ใช่ พอข้าวมีรสชาติแซลมอนอร่อยไปเลยอ่ะ
แซลมอนบอกไม่ถูกอ่ะเหมือนมีกลิ่นแบบควันๆนิดนึงนะ
อืม ทุกวันควันมันไม่รู้อ่ะ
อืม เหมือน
แต่เนื้อนุ่มมากเลยอ่ะ
โหอันนี้ดีกว่าแปดสิบห้า
อันนี้ดีมากเลยอ่ะอันนี้จานอะไรอ่ะ
เก็บชื่อร้านอีกแล้ว
แบบที่ร้านไว้เผื่อแบบมีเงินขึ้นมาตึ๊กแล้วมานี้ไง
อืมเอาให้เก็บเงินเพื่อมากินแซลมอน
อืมแซลมอนคือความสุขของชีวิต เมื่อกี้นะคะ ชื่อร้านแซลมอนอินบ็อกแปดสิบห้าบาทนะ แล้วเราจะมาลองอันที่แพงที่สุดในประเทศไทยของเรามีสามอันนะทุกคน เป็นทีคิง อันนี้เก้าสิบบาท อันนี้หนึ่งร้อยสองบาทชิ้นหนึ่งนะ อันนี้หน้าตาน้องอาจจะดูเหี่ยวๆหน่อย แต่น้องหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเนี่ยคือถ้ากินสิบบาทนี่กินได้
สิบสามชิ้น
สิบสี่ชิ้น
ทำไมร้อยสามสิบเก้ามันดูห่อเหี่ยวกว่าทุกอัน
ไม่ดิแอบแปลกใจเหมือนกัน
อันนี้ดูให้เยอะสุดเลย ดูแบบดีโอ้โหดูดีอ่ะ
เออดูอ้วนแบบทุกคนรู้ไหมคะว่าปลาเทราต์กับแซลมอนเนี่ยต่างกันยังไง
อันนี้คือดูดี
ปลาเทราต์โดยปกติมักอาศัยอยู่ในน้ำจืดที่เย็น มักพบในใต้น้ำหรือแอ่งน้ำลึก แต่จะมีบางชนิดที่อพยพไปยังทะเลระหว่างช่วงวางไข่
แต่ปลาแซลมอนนะคะจะมีวงจรชีวิตพิเศษค่ะก็คือมันจะไปวางไข่ในแม่น้ำคือน้ำจืดและพอมันโตอ่ะมันจะไปใช้ชีวิตในทะเลแล้วมันจะชอบทะเลที่มีความเย็นๆนะทุกคน แล้วพอมันจะวางไข่นะคะทุกคนมันจะว่ายทวนน้ำกลับไปวางไข่ที่แม่น้ำเหมือนเดิมเว้ยลองดูแบบเก้าสิบเนื้อแบบดีมากทุกคน ดูนุ่มดูแบบ ดูเส้นดูลายเส้นดิคมอ่ะ
ใช่อันนี้ก็ใส่โชยุที่หมักกับข้าวเรียบร้อย
ใช่ก็คือข้าวจะมีสีนะคะ
อืม อะไรตามตูด
นี่ อร่อยจนต้องเต้นเลย
อร่อยมากเลิศอ่ะทั้งข้าวทั้งปลาปลานุ่มมาก
นี่ร้านอะไร
อบอวนอ่ะ
มากุโระค่ะ
อืม
มากุโระอร่อย
มาร้อยสอง
อันนี้ชิ้นเล็กกว่าแต่เส้นปลาชัดมากสีปลาก็ดูส้มๆ
อืมดูให้ข้าวน้อยแต่ปลาชิ้นใหญ่อยู่นะ วาย
อืม
อืม
ยูสึ
กลิ่นปลาโคตรชัด
เป็นปลาชัดเกินอ่ะ
ไม่กลิ่นปลาแบบมาเลยอ่ะ
ปลามีความสู้ฟันอ่ะอันเนี้ยอร่อยมาก
โอ้เนื้อเด้งมาก
หมูเนื้อปลาแบบ
ดี
ต่างเลยทุกคนอันเนี้ยเมื่อกี้เราเสียตังค์ไปร้อยสองแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยพี่
คำนั้นหนึ่งร้อย
ห้าสิบหารกัน
อ๋อ
นี่อย่าลืมโอนคืนพี่น้ำหนึ่งด้วยนะ
รู้สึก
อืม
เป็นไร เป็นไร จะเอาฟันมาโชว์
ทำไมทำไมชอบมองอ่ะ เขินเก่ง
คนเราหลอกตัวเองทุกวันอะไรก็เขินไปหมด <laughs> ร้านนี้ชื่อยูสึซุกี้
อร่อยมากทุกคนอันนี้คือแบบปลาดีมาก
ยอมรับจากใจตั้งแต่โตมาไม่เคยได้ยินชื่อยูสึซุกี้
อันนี้ต่างเลยพอขึ้นหนึ่งร้อยปุ๊บต่างเลย
วันนี้ผมจะจำชื่อร้านนี้ไว้
ใช่อร่อย
ถ้าเกิดดูอยู่ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ
ถ้าตดอ่ะมี่ทำไมอะคะ
ไม่ใช่เสียงเสียง
มันไม่เหมือนนะมี่ มี่
โอ้โหพี่ทานสองรอบแล้วน่าเกลียดอ่ะทำไมทำไมพี่น้ำหนึ่งอยู่คนแบบนี้ได้อ่ะ
ไม่รู้หลงอะไรขนาดนั้น
พี่ทานหรือเปล่าพี่หลงพี่น้ำหนึ่งอ่ะ
เออมาจีบเขาว่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อะไร ทำไม
อมยิ้มอมยิ้ม
เอา ยิ้มเก่ง
คนซึนคนซึน
เรามาอ่านแพงสุดกันดีกว่าค่ะว่าจะต่างจากอันนี้หรือเปล่าเพราะอันนี้ต้องโหดมากแล้วอะ
นี่คือแพงสุดในไทยที่เราหาได้ตอนนี้เลย
ใช่
ร้อยสามสิบเก้าบาทโคตรแพงนะคำหนึ่งร้อยสามสิบเก้า
สามสิบเก้า แต่ปลาเล็กอยู่เนาะ
ก็ดูเหมือนเขาใส่ใส่อะไรมาด้วยมีเลอะๆอะไร
เออจริง
ซอสเขาเหรอ
แล้วก็มีความแบบข้าวมาไปนะ
เอ้ยเอ้ย
อืม
อืม พริกหยวก
ปลาเนื้อเหมือนเยลลี่เลยอ่ะ
อืม
มีความดึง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 อ่ะ แต่รสชาติมีความพริกหยวกจริง
อืม
ไม่รู้สึกถึงความพริกหยวกเหมือนกินพริกหยวกอ่ะ
ไอซอสที่มันถามเนี่ยน่าเป็นซอสพริกหยวก
เฮ้ย
เผ็ดด้วย
กินปลาแซลมอนแล้วรู้สึกความพริกหยวกครั้งแรกในชีวิตเลยอ่ะ
อร่อยนะ อร่อยแต่รู้สึกว่าเนื้อ texture สู้ก่อนหน้านี้ไม่ได้
อืม
แต่ว่าอร่อยที่แบบรสชาติมันไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนแต่รู้สึกว่ามันน้อยไป
รู้แต่ว่าไม่รู้สึกถึงความไอเนี่ยทุกคนแซลมอนแบบคาวๆอ่ะ
อืม
มันจะเป็น feel แบบดึงๆอ่ะ ใช่ไหมมันไม่รู้สึกถึงกลิ่นแซลมอนในปากใช่ปะแต่ไปกินพริกหยวกแทนใช่ปะเหมือนกินพริกหยวกมากกว่าแซลมอนทุกคนอันนี้แพงที่สุดอ่ะ
ใช่ อืมไม่มีกลิ่นคาว การเพราะ เอาพริกหยวกมากลบกลิ่นแซลมอนหรือเปล่าเผื่อคนไม่ชอบกลิ่นคาวหรอ
อ่าที่เราค้นพบจากถูกไปแพงร้านที่อร่อยนะคะจะมีสี่สิบห้า หกสิบ แปดสิบห้า แล้วก็ร้อยสองค่ะทุกคนจะบอกว่าแซลมอนที่มันมีราคาที่ต่างกันนะเพราะว่าแซลมอนซาซิมิน่ะมันมีเกรดของมันด้วยนะ
เกรดที่ดีอะค่ะมันจะมีสีสดเนื้อแน่นไม่คาวแล้วก็เนื้อปลามันจะแบบสีสดใสยังไม่หมอง
มันมีแซลมอนที่ย้อมสีมาด้วยนะพี่
อืม
เอาเหรอ
ปลากระพงปียอม
ใช่
อ่า ก็ประมาณนี้ค่ะแซลมอนที่ดีก็ดูยากเหมือนกันเนาะ
อืม
ก็ต้องลองชิมอ่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้คนจะซื้อแซลมอนก็ขอเขาชิมก่อน
ไม่ได้ค่ะ
พูดไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้
ก็วันนี้เป็นการพิสูจน์นะคะว่าแซลมอนถูกกับแพงต่างกันไหม ชัดเลยว่าแล้วแต่ร้านแล้วแต่สไตล์แล้วแต่ความชอบของคนนะอืม
ความชอบคนด้วยอืม
แต่ว่าแพงกว่าก็ไม่ได้แปลว่าอร่อยกว่าถูกกว่าก็ไม่ได้แปลว่าอร่อยกว่ามันอยู่ที่ว่าใครชอบอันไหนนะ
ใช่ ใช่ จำไว้ราคาสี่สิบห้า หกสิบ แปดสิบห้า ร้อยสอง
โอเคค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะและอยากให้ อี พี หน้าเรามาลองถูกที่สุดถึงแพงที่สุดในไทยอีกแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย อะไรเหรอพี่
รอบหน้าอูนิ
เฮ้ย มาลองกันไหมว่ามันจะต่างกันหรือเปล่าถูกกับแพงอะ
แพงที่สุดที่ฉันเคยเห็น เก้าหมื่นแปดพัน
อยากกินเองแต่ว่าไม่กล้าขอพี่น้ำหนึ่งกิน
โอป้าแอนอาจุมามีเชค มีเชค มีเชคโปรตีน plant-based มีเชค มีเชครสชาติสุดฉ่ำมีเชค มีเชคปรับระบบเผาผลาญมีเชค มีเชคแค่เชคก็สนุก Oppa and Ajumma มีเชคเคล็ดลับหุ่นดีของ Oppa เป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
ตอนนี้นะคะ Oppa Studio เปิดรับสมัครทีมงานเลขาลุยไปด้วยกันทุกที่ยืดหยุ่นเวลาได้สูงคิดบวกมีความรอบคอบดอกจันดอกจันขับรถยนต์เป็นตำแหน่งที่สองตากล้องขอคนที่ถือกล้อง ดี เอส แอล อาร์ คล่องลุยไปด้วยกันทุกที่ยืดหยุ่นเวลาได้สูงมากๆๆๆตัวติดอาจุมากับ Oppa ไปเลย Creative and Prop ตำแหน่งนี้ขอคนที่มีความสร้างสรรค์มากๆนอกกรอบไปเลยมีความรับผิดชอบแล้วก็ต้องต่อเวลา
เงินเดือนสตาร์ทที่ สองหมื่นสามพัน มั่นใจ skill แค่ไหน เรียกมาเท่านั้นได้เลยเต็มที่จ่ายไม่อั้นใครสนใจส่งเรซูเม่และระบุเงินเดือนที่ต้องการมาที่ ajumma jobs at gmail dot com
แล้วมาเป็นทีมงานปี สองพันยี่สิบห้า กับพวกเรานะคะ